ดวงชะตาราศีมังกรประจำเดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกรแล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาที่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยความหวัง ดังนักปีนเขาที่มองเห็นเส้นทางที่ขรุขระ แต่ก็มั่นใจในความสามารถของตนเอง พลังงานที่ส่องประกายมาจากท้องฟ้าในช่วงนี้ จะเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างมั่นคง ลักษณะโดยรวมของเดือนนี้สำหรับชาวมังกรจะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นสูง เหมือนกับนักสร้างปราสาทที่ต้องวางอิฐทีละก้อนด้วยความประณีต คุณจะพบว่าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความท้าทายในตอนแรก กลับกลายเป็นโอกาสทองที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ด้านการงาน การเติบโตอย่างมั่นคง ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเสมือนฤดูเก็บเกี่ยว ที่ชาวมังกรจะได้เห็นผลจากความพยายามที่สั่งสมมานาน หากคุณเป็นพนักงานออฟฟิศอาจจะพบว่าโปรเจกต์ที่คุณดูแลอยู่เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น มีผู้บริหารเริ่มให้ความสนใจในผลงานของคุณมากขึ้น ดังดอกไม้ที่ผลิบานหลังจากการดูแลอย่างใส่ใจสำหรับชาวมังกรที่ทำงานเป็นอิสระ หรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องใช้ยุทธศาสตร์เชิงรุกมากขึ้น เหมือนนักหมากรุกที่ต้องคิดหลายขั้นตอนล่วงหน้า การตัดสินใจในช่วงครึ่งแรกของเดือนจะส่งผลต่อความสำเร็จในระยะยาว อย่างเช่น หากคุณเป็นนักการตลาดดิจิทัล คุณอาจได้รับโอกาสดูแลแคมเปญใหญ่ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนอย่างรอบคอบ หรือหากคุณเป็นครู คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการพิเศษที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในเส้นทางอาชีพ อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนอาจมีช่วงที่ความกดดันจากงานทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่ถึงจุดที่ต้องพึ่งพาจิตใจมากกว่าร่างกาย การรักษาสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อนจะเป็นสิ่งสำคัญ จงจำไว้ว่าแม้แต่เครื่องจักรที่แข็งแกร่งที่สุดก็ต้องการการบำรุงรักษา ในช่วงปลายเดือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อาจเป็นการได้รับการเลื่อนตำแหน่ง การเพิ่มเงินเดือน หรือการได้รับความไว้วางใจในงานที่สำคัญมากขึ้น เปรียบเสมือนนักปีนเขาที่มองเห็นยอดเขาใกล้แล้ว ด้านการเงิน การสร้างมั่นคงทางการเงิน ด้านการเงินของชาวมังกรในเดือนนี้จะเป็นเรื่องราวของการสร้างฐานรากที่แข็งแกร่ง เหมือนกับการสร้างเขื่อนที่ต้องใช้เวลาในการก่อสร้าง แต่เมื่อเสร็จแล้วก็จะสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็นได้ รายได้หลักของคุณจะมีเสถียรภาพมากขึ้น หากในช่วงที่ผ่านมาคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน เดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เงินที่เคยค้างชำระหรือหนี้สินต่างๆ จะเริ่มมีทางออกที่ชัดเจน ดังฟ้าหลังฝนที่เริ่มใสขึ้นสำหรับการลงทุน ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการศึกษาข้อมูลและวางแผนการลงทุนระยะยาว เหมือนนักเดินทางที่ศึกษาแผนที่อย่างละเอียดก่อนออกเดินทาง อย่าตัดสินใจลงทุนแบบผุดผ่อง หรือตามกระแสโซเชียลมีเดีย ตัวอย่างการจัดการเงินที่ดีสำหรับชาวมังกรในเดือนนี้ เช่น การตั้งเป้าหมายประหยัดเงินสัปดาห์ละ 1,000 บาท เพื่อสร้างกองทุนฉุกเฉิน หรือการจัดสรรเงินได้ 70%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 20%สำหรับการออม และ 10%สำหรับความบันเทิงและการลงทุนในตัวเอง ช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้าน รถยนต์ หรือสุขภาพ แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไป เพราะเงินที่คุณได้วางแผนไว้จะช่วยให้ผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างราบรื่น เหมือนร่มที่เตรียมไว้ป้องกันฝนที่ตกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสสร้างรายได้เสริม อาจเป็นการได้รับงานพิเศษ การขายของที่ไม่ใช้แล้ว หรือการได้รับเงินคืนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ เปรียบเสมือนการเก็บเกี่ยวผลไม้จากต้นไม้ที่เคยปลูกไว้ ด้านความรัก บทไหนของหัวใจ สำหรับคนโสดสำหรับชาวราศีมังกรที่ยังคนเดียว เดือนนี้จะเป็นเหมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือรัก หลังจากช่วงที่ผ่านมาที่อาจรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับเรื่องความรัก หรือมุ่งเน้นไปที่การงานและการเงินมากเกินไป ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการทำความรู้จักตัวเองใหม่ เหมือนกับการมองกระจกและเห็นภาพของตัวเองที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักใหม่ โอกาสในการพบเจอคนพิเศษจะมาจากสถานที่ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นในที่ทำงาน คอร์สเรียนที่เพิ่งสมัคร หรือแม้แต่ร้านกาแฟที่เป็นประจำ เหมือนดังดอกไม้ที่บานในสวนที่คุณเดินผ่านทุกวัน แต่ไม่เคยสังเกต อย่างเช่น คุณอาจพบกับคนที่มีความคิดคล้ายกันในเรื่องการวางแผนอนาคต หรือคนที่มีความมั่นคงทางอาชีพเหมือนกับคุณ ความรักของชาวมังกรมักจะเริ่มจากการเคารพซึ่งกันและกัน ก่อนที่จะค่อยๆ พัฒนาเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามจงระวังการตัดสินคนอื่นเร็วเกินไป ในช่วงกลางเดือนอาจมีบางคนที่ดูดีแต่ไม่จริงใจ เหมือนดอกไม้ปลอมที่สวยแต่ไม่มีกลิ่นหอม ใช้สัญชาตญาณและสังเกตพฤติกรรมของอีกฝ่ายให้ดี ช่วงปลายเดือนจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่สำคัญ อาจเป็นการยอมรับความรู้สึกของกันและกัน หรือการตัดสินใจที่จะให้โอกาสกับความรักที่เพิ่งเริ่มต้น สำหรับคนมีคู่สำหรับชาวมังกรที่มีคู่รักแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ เหมือนกับเรือที่ต้องผ่านพายุเพื่อพิสูจน์ว่าแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ไม่ต้องกังวล เพราะหากรากฐานของความรักมั่นคง คลื่นลมต่างๆ จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น ช่วงต้นเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยกับคู่รัก โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอนาคต หรือการวางแผนชีวิต เหมือนกับนักดนตรีสองคนที่พยายามเล่นเพลงเดียวกัน แต่ยังไม่ลงจังหวะ การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยแก้ปัญหาได้ ความสัมพันธ์ที่มีมานานอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ อาจเป็นการย้ายบ้าน เปลี่ยนงาน หรือการตัดสินใจเรื่องการแต่งงาน การมีลูก เหมือนกับการเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางที่ต้องปรึกษาหารือกันให้ดี อย่างเช่น หากคุณกับคู่รักมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องการออม การลงทุน ลองนั่งคุยกันอย่างสงบ แต่ละคนเสนอแผนการเงินของตัวเอง แล้วหาจุดร่วมที่ทั้งคู่พอใจได้ ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่หวานชื่น ความรักจะมีสีสันมากขึ้น อาจได้ไปเดินทางด้วยกัน ไปดูหนัง หรือทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้ความสัมพันธ์สดใสขึ้น เหมือนกับการเติมสีใหม่ให้กับภาพวาดที่เริ่มซีดจาง สำหรับคู่รักที่เพิ่งคบกัน ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกันและกันที่ลึกซึ้งขึ้น อาจค้นพบด้านใหม่ของคู่รักที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุข ดังการเปิดของขวัญที่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร ในช่วงปลายเดือนจะมีการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์ อาจเป็นการตัดสินใจอยู่ด้วยกัน การมั่น หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน การตัดสินใจเหล่านี้จะส่งผลต่อความสุขในระยะยาว คำแนะนำพิเศษสำหรับเดือนนี้ เหมือนกับนักเดินทางที่ต้องเตรียมเสบียงและอุปกรณ์ก่อนออกเดินทาง ชาวมังกรควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึง จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง แต่อย่าลืมขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น การดูแลสุขภาพจิตใจจะสำคัญมากในเดือนนี้ การทำสมาธิ การออกกำลังกาย หรือการใช้เวลากับธรรมชาติ จะช่วยให้จิตใจสงบและมีพลังในการเผชิญกับสิ่งต่างๆ สุดท้ายจำไว้ว่าชีวิตเป็นเหมือนการปีนเขา บางครั้งเส้นทางอาจขรุขระ แต่ทิวทัศน์จากยอดเขามักจะคุ้มค่ากับความพยายามเสมอ เดือนนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้